ครับผมก็สวัสดีนะครับ วันนี้ ไปไต่ปลามานะครับ ท่านี้ให้เมืองปลาตัวปลาครับ เป็นปลาสลิดครับ ปลาสลิดแม่ไง ไต่ปลาคล้องนะครับเมืองเพื่อเอินบริถ่ายคลิปนะครับ ปลานิ่นครับ มีกำลังงาม หลายๆตัวนะครับปลานิ่น ไปกับท่านโฆษกนะครับ เด็กๆปลาสิออกดีครับ ยังจะเป็นนะครับ สลิดก็มีได้หลายตัวนะครับปลาสลิด2ตัว3ตัวปลานางกับปลากระดีครับ กระดีนั่งครับ นี่ครับ สลิด ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราสิถ่ายคลิปให้มึงนะครับผม แต่วันนี้ ไม่ได้ถ่ายคลิปครับ ผมคิดว่าสิได้ <laughs> เพราะว่า มันบ่ได้ไปไต่แบบจริงจังก็คือครับบ่ได้ไปส่องแบบจริงจังก็คือ นี่ครับ ให้มึงผลงานนะครับ พอได้กินนะครับ เดี๋ยวก็ตากแดดไปทอดนะครับปลากระดี ปลากระดีหรือปลากระเดิด ทอดกรอบๆกินกับส้มตำแซ่บครับ โอเคครับ วันนี้ อยากให้มึงผลงานนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้มึงนะครับตอนไปหา ครับ เจอกันคลิปหน้าครับถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้มึงครับ หากินชามตาย Channel ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม กะบ่ได้ลงคลิปมานานนะครับขอบคุณครับ